สนับสนุนรายการโดย Supersports Number One Sports Store in Thailand.
สวัสดีครับบ่ายๆแบบนี้ก็ต้องพบกับผมสิครับ นิว ชัยพลในรายการ Sport Inspired by Supersports โดยในวันศุกร์แบบนี้ครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเรื่องอุปกรณ์กีฬากัน เราจะไปดูกันครับว่าอุปกรณ์กีฬาแบบไหนที่ดี แบบไหนที่โดน แบบไหนที่เหมาะกับคุณผู้ชมบ้าง และในวันนี้ครับจะเป็นอุปกรณ์ของกีฬาประเภทไหน ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว ตามผมมาเลยครับ
ช่วงหน้า นิวชัยพลของเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักวิธีเลือกซื้ออุปกรณ์กีฬาชนิดใด ห้ามพลาดครับ
ในตอนนี้นะครับรองเท้ากีฬามีหลากหลายแบบหลากหลายรุ่นมากๆครับและเทคโนโลยีของรองเท้ากีฬาก็ไปไกลเหลือเกินครับวันนี้เราจะมาอัปเดตรองเท้ากีฬากันครับและตอนนี้ผมอยู่กับพี่บูสวัสดีครับ
คุณแบมบูนางธิดา นางวง ผู้เชี่ยวชาญด้านรองเท้ากีฬา
พี่บูครับการเลือกซื้อรองเท้ากีฬาสักคู่เราควรเลือกซื้อยังไงครับ
คุณนิวเนี่ยต้องรู้ลักษณะรูปเท้าของตัวคุณนิวเองก่อนว่าเป็นคนเท้าแบนว่าเท้าปกติหรือว่าเท้าโค้ง
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องรู้ว่าเราจะเอารองเท้าเนี่ยไปใช้งานประเภทไหน วิธีการเลือกรองเท้าเหมาะสมกับตัวเราเองก็คือว่าเราต้องเลือกเบอร์ที่มีความพอดีกับเท้าเราตรงบริเวณส้นเท้าแล้วก็กลางเท้าเนี่ยจะต้องไม่บีบรัดจนเกินไป
ตอนนี้ผมได้ยินมาว่ามีเทคโนโลยีตัวใหม่ก็คือ Memory Foam คืออะไรครับพี่บูครับ
มีจุดเด่นก็คือว่าจะสามารถให้ความอ่อนตัวมีความนุ่มจะลดการกดดันตรงกลางฝ่าเท้าแล้วก็ support แรงกระแทกแล้วก็จะทำให้เรารู้สึกสบายเท้าเมื่อสวมใส่อะค่ะ
มีอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่หลายคนตอนนี้ได้รับความนิยมอย่างสูงเลยกำลังฮิตเลยและหลายคนชวนผมไปวิ่งนั่นก็คือการวิ่ง trail การวิ่ง trail เนี่ยเราสามารถใช้รองเท้าวิ่งทั่วไปได้ไหมหรือว่า trail เนี่ยมีรองเท้าเฉพาะตัวของเขาเองครับ
รองเท้า trail ก็จะมีรองเท้าเฉพาะทางของ trail เองจะมีข้อแตกต่างกันอยู่ 2 จุดใหญ่ๆ 1. กริบดอกยางอยู่ใต้พื้นรองเท้าอะค่ะจะถูกออกแบบมาให้มีลักษณะใหญ่แล้วก็หนาช่วยเพิ่มในการยึดเกาะแล้วก็กันลื่นแล้วก็ 2 จะเป็น Foot Protection จะเป็นระบบกันกระแทกนะคะ เพิ่มเนื้อผ้าขึ้นมาอีก layer หนึ่งเพื่อให้มีความเหนียวหนาแน่น แล้วก็แข็งแรงขึ้น
และอีกอย่างหนึ่งครับที่สำคัญมากๆและหลายคนมองข้าม คือของคู่กันกับรองเท้านั่นก็คือถุงเท้านั่นเองจำเป็นต้องซื้อถุงเท้าที่มีคุณภาพดีๆไหมหรือว่าใช้ถุงเท้าอะไรก็ได้
ถุงเท้าที่ดีเนี่ยต้องเป็นถุงเท้าที่นุ่มสบายแล้วก็ไม่ยืดย้วย จะแบ่งประเภทตามความหนาเนี่ยสองแบบ แบบที่ 1 ก็จะเป็น light cushion ค่ะ ก็คือจะออกแบบมาให้สามารถรองรับแรงกระแทกได้เต็มพิกัดเลย แต่ว่ายังคงได้ถุงเท้าที่ใส่สบายอยู่
ครับ
แล้วก็ 2 จะเป็นแบบ ultra light cushion ซึ่งจะเป็นแบบบางเบาเป็นพิเศษ แต่ว่ายังให้ความ support ในระดับความเหมาะสมอยู่
ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่บัวมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และในตอนนี้ครับใครที่กำลังหารองเท้ากีฬาคู่ใหม่อยู่ครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆมาฝากกันครับเพียงคุณนำรองเท้ากีฬาคู่เก่ามาแลกซื้อรองเท้ากีฬาคู่ใหม่ที่ Supersports ครับรับส่วนลดสูงสุดทันที 1,000 บาทและรองเท้ากีฬาคู่เก่าของคุณก็จะไปมอบให้กับน้องๆ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่วันนี้ถึง 19 มิถุนายนนี้ครับหรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ supersport.co.th รวมถึงทางโซเชียลมีเดียของเราครับทั้ง Facebook Instagram แล้วก็ YouTube Supersport Store แต่พิเศษไปกว่านั้นครับตอนนี้เราสามารถเลือกซื้อสินค้าออนไลน์กับทาง Supersport ได้แล้วครับบนเว็บไซต์ supersport.co.th เลยครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของผมกับพี่บูแล้วในครั้งหน้าผมจะพาไปทำความรู้จักกับกีฬาอะไรต้องติดตามให้ได้นะครับกับผมนิวชัยพลในรายการ Sport Inspired by Supersport สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมสุดยิ่งใหญ่ Supersport 10 Miles 2016 เตรียมร่างกายให้พร้อม ฟิตให้ firm แล้วเจอกันวันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายนนี้ ที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ